Keep it up. Keep it up.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลัง เดินทางกลับไปที่กรุงเทพนะคะ จากเชียงใหม่ ด้วยรถไฟขบวนพิเศษสายด่วนจี <laughs> ตอนนี้ เป็นเวลาประมาณ5 โมงหน่อยๆค่ะ ต้องมาเตรียมความพร้อมก่อน กลัวแบบตกรถไฟ <laughs> ตอนนี้กำลังหาตู้ค่ะเฮ้ย ขยับวะ ตู้ของเราเป็นตู้นอนนะคะ อยู่คันที่2ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวไปหา ตู้นอนก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะ 5.2
2-2
นั่ง 2-1 ปัง 2-2เราจะรู้ได้ไงอ่ะ นี่ไง 2-1 ใช่ไหม ใช่ ถูกแล้ว ไม่ใช่ ที่ชาร์จแบตอยู่ไหนอ่ะ นี่ที่ชาร์จแบต
เออ
นี่นะคะ หน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะต่างกับชั้น2ที่นั่งมานะ ก็จะดูวิวแล้วก็นั่งข้างๆ เบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะยาวแบบติดกันนะคะ ติดกันแบบนี้ แล้วก็วาง กินข้าวได้สบาย ข้างหน้าก็จะเป็น ห้องน้ำใช่หรือไม่ เปิดไปฮะ นี่ค่ะ ปลั๊กไฟและไฟส่องสว่างในการอ่านหนังสือ
跟我二等座的时候，我要便宜个2个多，二等座其实蛮好的。
สำหรับ ส่วนนี้นะคะ เราจะพาเดินไปยังห้องน้ำนะคะของรถไฟชั้น 1 ค่ะ ซึ่งห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะคะ จะแยกเป็นสัดส่วนค่ะ ห้องอาบน้ำจะถึงก่อนนะคะ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ตรง บริเวณส่วนหน้าของรถไฟเลยค่ะ สะอาดนะคะ แล้วก็มีแชมพู มีสบู่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ ส่วนตัวคือใช้ไป1ครั้งนะคะ รู้สึกว่าชอบมากเลยค่ะ กับห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำของขบวนรถไฟขบวนนี้นะคะ ก็คือสะอาดแล้วก็ ทำให้นอนหลับสบายมากค่ะ ค่ะเราชา
อืม
6 โมงแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าออกตรงเวลาหรือเปล่านะ ปิดประตูดิฮะ
อืม
เย้ ออกเดินทางได้
เอาจริง
เย้
ออกตรงเวลามาก
ออกตรงเวลามาก ไม่ว่าจะขาไปขากลับก็คือออกตรงเวลามาก เจอกัน กรุงเทพ
เจอกันเชียงใหม่
ขอต้อนรับทุกท่านสู่การรถไฟแห่งประเทศไทย ด้วยขบวนรถด่วนพิเศษอุตตาวิถีขบวนที่ 10 นำท่านเดินทางต้นทางสถานีเชียงใหม่ สู่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ พวกเราพนักงานประจำขบวนรถ ขอแนะนำท่านผู้โดยสารเกี่ยวกับการบริการ และการรักษาความปลอดภัยขณะโดยสารค่ะ ตู้ ทางตอนหน้า จะเป็นห้องสุขาที่
อ๋อ สัญญาณไม่ดี
สัญญาณไม่ดี
ตุ๊ด
ตุ๊ดนี่คือไม่ใช่ทำเสียงเอง
สัญญาณไม่ดี
สัญญาณไม่ดีต้องขออภัย ออกจริง 6:03 ออกแล้ว ไม่ช้ามาก นี่ตอนออกมันจะมีจอมอนิเตอร์คอยบอก
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านสู่การรถไฟแห่งประเทศไทย
ของจริงครับ
ด้วยขบวนรถด่วนพิเศษอุตตาวิถีขบวนที่ 10 นำท่านเดินทางต้นทางสถานีเชียงใหม่ สู่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ พวกเราพนักงานประจำขบวนรถ ขอแนะนำท่านผู้โดยสารเกี่ยวกับการบริการ และการรักษาความปลอดภัยขณะโดยสารค่ะ ตู้โดยสารของเรามีห้องสุขาอยู่ทางตอนหน้าของตู้โดยสาร หรือใกล้กับที่นั่งเบอร์ 40 ห้องสุขาจะเป็นห้องสุขาที่ทันสมัย สะอาด สะดวก และเป็นระบบปิด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยท่านสามารถใช้ได้ในขณะที่รถจอดได้ตลอดเวลา และภายในห้องสุขาจะมีปุ่มไฟสีเขียว เพื่อกดชำระโถสุขภัณฑ์หลังใช้แล้วทุกครั้งค่ะ ขบวนรถของเรามีบริการด้วยจอ LED ท่านสามารถทราบข้อมูลตำแหน่งของขบวนรถว่ากำลังอยู่ณพื้นที่ใด สำหรับกระเป๋าและสัมภาระที่ท่านนำติดตัวมา ท่านสามารถวางไว้ใต้ที่นั่งหรือบนชั้นวางของเหนือศีรษะกลางทางเดินค่ะ ทุกที่นั่งโดยสารจะมีปลั๊กไฟ 220 โวลต์ ท่านสามารถใช้ชาร์จแบตเตอรี่และเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ค่ะ สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีเด็กเดินทางมาด้วย กรุณาดูแลบุตรหลานของท่าน ไม่ให้วิ่งเล่นหรือปีนป่ายขณะ อยู่บนขบวนรถ เพราะอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถ และรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นได้ ขบวนรถของเราเป็นขบวนรถที่ปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด หลังเวลา 22 นาฬิกา กรุณาปรับเสียงโทรศัพท์มือถือของท่าน ให้เป็นระบบสั่น เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนผู้อื่น และเจ้าหน้าที่ของเราจะคอยเดินดูแลความปลอดภัยอยู่เสมอ เพื่อให้ท่านสบายใจ และได้รับความปลอดภัยอย่างสูงที่สุด สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีระหว่างทาง พนักงานจะแจ้งให้ทราบก่อนถึงสถานีประมาณ 15 นาที ผู้โดยสารท่านใดที่ต้องการที่จะเปลี่ยนสถานีลง จากที่ระบุมาในตั๋วโดยสาร โปรดแจ้งพนักงานที่ตัดตั๋วโดยสาร หรือพนักงานประจำตู้ได้ค่ะ หากผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะปรับที่นอน กรุณาแจ้งพนักงานได้ ผู้โดยสารท่านใดที่ต้องการความช่วยเหลือ สามารถแจ้งพนักงานได้ตลอดเวลา ที่พักพนักงานจะอยู่ทางด้านหน้าประตูทางขึ้นลงค่ะ ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย พนักงานทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะให้บริการที่ดีที่สุดแก่ท่าน เสมือนท่านเป็นบุคคลสำคัญในครอบครัวของเรา เพื่อให้ท่านเกิดความอบอุ่นใจ และมีความสุขในทุกครั้งที่ร่วมเดินทางกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. On behalf of the State Railway of Thailand, we would like to welcome on board the Uttavithi Special Express Train Train number 10, service from Chiang Mai Railway Station to กรุงเทพ
หลุดมาแล้ว
บันไดนะคะ ชั้นบนนี่ขึ้นอย่างนี้ นี่มันจะมีล็อกหนีสองอันนี่
อืม
หนึ่งสองแล้วก็โดดขึ้นไปเลย
เอาเอาเครื่องเดียวพอ
ใช่ พอเขาขายาวใช่ไหม
อืม แล้วก็มีที่จับ
มีที่จับนะคะ โอเค ขึ้นได้ เอ้ย
อ่า
นอนได้
อืมโอเค
สบายไหม
ได้อยู่ ได้
สูงร้อยเท่าไหร่นะร้อย
โอ้ 185
185ก็โอเค
เหลือ
เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ
สรุปการเดินทางจากเชียงใหม่กลับกรุงเทพนะคะ ทริปนี้ใช้เวลาไป 12 ชั่วโมง 50 นาทีค่ะ ราคาห้องเหมารถไฟชั้น 1 อยู่ที่ห้องละ 2,446 บาทนะคะ ตกคนละประมาณ 1,200 บาทค่ะ ทั้งสะดวกแล้วก็สบายนะคะ ไม่ต้องขับรถเองค่ะ และคลิปหน้าจะพาไปไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย